ถ้าเปรียบเทียบอยู่บ้านเฮานี่มีสวนชาหลายกว่าหมู่ก็คือแม่ตู้เนาะทำนาเนี่ยอาชีพหลักก็คือไว้กินเก็บชาเป็นรายได้เสริมประจำครอบครัวชาดิบ แปดพัน ตากแห้งกิโลหนึ่ง สี่สิบห้าพัน สวัสดีครับมาพบกับผมอีกเช่นเคยบ่าวหยอมาสกลในช่อง หำแหล่ Studio นะครับวันนี้อยู่สปปลาวเหมือนเดิมนะครับอยู่ภาคเหนืออ่าเมืองบุญเหนือจังหวัดพงสาลีนะครับ นี่คือบ้านนาเปาะ วันนี้จะพาทุกคนมาดูสวนชาแม่ตู้ ที่เห็นไกลๆก็คือหมอกนะครับ ขณะนี้เวลาเจ็ดโมงครึ่ง เจ็ดโมงครึ่งสภาพอากาศประมาณสักยี่สิบองศานะครับผม เมื่อเช้านี้ประมาณสักสิบเก้า สิบเก้า สิบแปดเมื่อคืนนะครับ ตื่นเช้ามาก็จะประมาณยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดนะครับประมาณนี้อากาศเย็นครับ อันนี้ตื่นสายมากแล้ว ไกลๆก็เป็นหมอก หมอกหนากว่านี้อีกนะครับ อันนี้ก็จางๆลงบ้างแล้วนะครับเพราะว่าแดดเริ่มออก นี่ อันนี้อยู่ข้างบนอันนี้ที่นา ตรงที่เรามาตกก้าคือตรงข้างล่างนี้นะครับ นี่ข้างล่างนี้ ป่ะตอนนี้เราจะขึ้นไปดูสวนชานะครับวันนี้
อันนี้สวนมัน
พ่อกับแม่มาก่อนแล้วนะครับมาเก็บชาก่อนแล้ว นู่นอยู่นู่นพ่อกับแม่อยู่นู่น อยู่กลางป่าสวนชา อันนี้ป่าสับปะรด ป่ะเรา ลุย ขึ้นไปข้างบนนู้นสูงนะครับ
เนี่ย
ชัน
แม่ปลูกผลไม้
โอ้สับปะรด สับปะรดครับผม เป็นทุกอัน แต่ละปีคือมันเป็นพร้อมกันโตพร้อมกันกินไม่ทันครับ ส่วนใหญ่เราก็จะได้แจกกับได้ทิ้งนะครับ <laughs> เพราะมันเวลามันโตมันโตพร้อมกันหมดเลย เนี่ยต้นนี้ก็เป็นหนึ่งสองสามสี่ห้าหกโอ้เป็นทุกเป็นทุกกอ ไป ไปดูพ่อกับแม่ข้างบน เก็บใบชา นี่นะครับ พ่อกับแม่มาเก็บใบชา อันนี้เก็บไปแล้วอันนี้ก็เก็บไปแล้วนะครับ
แล้วเราจะเก็บใส่แบบนี้ นี่ใส่แบบนี้
อ่า ใช่งั้นเหรอ โอเค
แล้วก็เก็บใส่
เราจะขึ้นไปดูตรงสูงๆก่อนนะครับแล้วเราค่อยลงมา จะพาทุกคนไปที่สูงๆอันนี้ยังไม่สูงนะครับตรงนี้คืออยู่ตรงกลาง นะ อ่ะตรงนี้คือตรงกลางนะครับขึ้นไปสูงกว่านี้อีกนะครับนู่น นี่ตรงกลางพาทุกคนมาดู นี่ อันนี้คือสวนชา อันนั้นก็เป็นสวนชาเหมือนกันนะครับ ตรงโล่งๆตรงนั้น อันนี้มุมข้างบนเขา แต่ยังไม่สุดนะครับ อยู่ตรงกลางเขา ส่วนใหญ่ก็จะทำไร่สวนชากัน อย่างนี้ ดูยอดใบชา ประมาณนี้นะครับ ยอดใบชา นี่ อย่างนี้เลย อย่างนี้ ยอดใบชา อืม อย่างนี้ ยอดใบชานะครับ ฝนตกครับ ตกเกือบทุกวัน ยอดใบชา ไปลงไป ขึ้นไม่สุดครับ เดี๋ยวไปเก็บชาก่อน เดี๋ยวขึ้นไปครับ มาพร้อมครอบครัว มีพ่อ มีแม่ตู้ มีแม่ มีอาล่า แล้วก็มีเรา วันนี้ห้าคนครับ ไม่รู้จะได้เยอะไหมห้าคน ห้าคนนี้น่าจะได้เยอะนะครับ อ่ะ ไป เราลุยกัน อันนี้ อันนี้เก็บจากตรงไหน
เป็นเที่ยวไง
ลักษณะวันนี้เราจะต้องบิดยังไง
นี่ไง
เอาตรงยอดมัน
นี่ไง นี่
โอเค นับจากหนึ่งสอง
เออ
แล้วก็เอา
เออ
หนึ่ง เวลาเด็ดชานะครับ ต้องแบบนับจากหนึ่ง สอง แล้วก็เด็ด อย่างนี้ สองใบ อ๋อ อันนี้ก็หนึ่ง สอง อย่างนี้นะครับ สองใบอย่างนี้ อันนี้ก็คือวิธีเก็บชา นับจากใบใหญ่ลงมาหนึ่งสองอย่างนี้ ใช่ไหม ถูกไหมเนี่ย
อืม ถูกแล้ว
โอเค ก็นับทั้งหมดก็จะเป็นอยู่สามยอด ยอดอ่อน ยอดกลาง แล้วก็ยอดใหญ่ สามใบ มันจะมีสามใบอย่างนี้นะครับ นี่ นี่อย่างนี้ อันนี้เขาบอกมา นี่อย่างนี้อ่ะนะ ถ้าเป็นยอดเล็กก็จะเป็นอย่างนี้ หนึ่ง สอง สาม ว้า สบาย
ไม่ต้องนับหรอก แต่ตัดไป
ก็กะกะประมาณ ประมาณ ประมาณนี้ได้
ต้องเก็บหมดเลยนะ
โอเค เดี๋ยวจะเอาให้เกลี้ยงตับเลย
ต้นเดียวก็ยังไม่หมด
อ๋อเขาว่าเก็บพิธีพิถัน ยอด
ต้นเดียวก็ยังไม่หมด
ยอดชาทุกยอดจะต้องแบบพิถีพิถัน
แต่ว่าอย่าเก็บ แต่ว่าอย่าเก็บ หมดสวน
มาดู มาดูผู้ชำนาญเก็บชา โอ้ แม่ตู้เก็บชานะครับ บ้านค่อยเอิญว่าฮูดเลยนะ <laughs> โอ้ฝนตกนี่ ยอดชามันเกิดดี ไป อันนี้ไปดู ดูพ่อนะครับ
เก็บสาก็หนึ่งยอดสองใบ
นี่ป่ะ อันนี้ป่ะพ่อ
เออเออหนึ่งยอดสองใบหั่นแหละนะ
หนึ่งยอดกับอีกสองใบ มาตรฐานการเก็บชา พ่อบอก นี่ นี่อย่างนี้ ปีไก่โลละสิบ สิบพัน ปีนี้จะแปดพันละ โอ้ ชามันถูกเนาะ
ปีนี้
คนที่กำหนดได้ก็คือคนที่รับซื้อ
เงินครับ
เหมือนกับปลูกข้าวบ้านเราเราปลูกขายแล้วครับ มันก็ไม่สามารถกำหนดราคาเองได้ เป็นสินค้าที่คนอื่นกำหนดราคาให้เรา ปีถูกบ้าง ปีแพงบ้าง ปีไหนชามันไม่ค่อยออกก็แพงหน่อย ปีไหนชามันเยอะๆก็จะถูกหน่อยนะฮะ <laughs> เหมือนกันครับ <laughs> เหมือนกันกับปลูกข้าวบ้านเราครับ ปลูกข้าวขาย
ฝนไล่ก็มันจะลงอีก
ถ้าถ้าฝนตกหลายมันก็ราคามันก็
ตกลง
<laughs> อันเดียวกันครับ ก็ก็อันเดียวกันแหละ วันไหนชาเยอะราคาก็จะถูกลง เพราะทุกคนก็มีชาเก็บกันหมด
อาชีพอาชีพอยู่บ้านเราก็อาชีพแท้ก็เฮ็ดนาก็อาชีพเสริมก็เก็บซา
อ๋อ อาชีพหลักก็คือทำนาเนาะ ทำนานี่ไว้ไว้กินเนาะพ่อ
เนี่ย
มันไม่ไว้ขาย
ไว้กิน
ทำนานี่อาชีพหลักก็คือไว้กิน อาชีพเสริมก็คือนี่แหละครับ เก็บชาเป็นรายได้ เป็นรายได้เสริมประจำครอบครัว มีเกือบทุกครัวบ่พ่อมีสวนชานี่
มีทุกครอบครัวเลย
แต่คนน้อยคนหลายแบบนี้บ่พ่อ
เออมีไร่มี
บางคนก็มีน้อย บางคนก็มีหลายแบบนี้บ่
แม่นไร่ได้สาสั้นสา
อ๋อ ของเมตูนี่หลายเนาะ แล้วมีของผู้อื่นหลายกว่าเฮานี่มีอยู่บ่พอ
บ่มี
ถ้าเปรียบเทียบอยู่บ้านเฮานี่มีสวนชาหลายกว่าหมู่ก็คือแม่ตู้เนาะ
ไล่กว่า อืม
เออ
ของแม่ตู้
โอ
สวนสาไล่กว่า
้ นี่ครับ
มื้อเช้า
สวนแม่ตู้
มื้อเช้าก็อัน ผู้เก็บซื้อชาหันก็มาเอิ้นมีน่ะไปเก็บชาเด้อสิซื้อแล้วก็มาเอิ้น
เอาบ่ ไอคนที่เขาฮับซื้อชานะบ่
เออ
ไปเก็บชาให้ค่อยแน่ค่อยสิซื้อจากเจ้าดอกบ่
เออ
เพื่อสิซื้อชาดิบบ่แม่
โดย
อ๋อเขาจะมาซื้อชาดิบชาดิบแปดพันเก็บปุ๊บก็จะซื้อเลยบ่แม่
เออ
สรุปแล้วเขาก็เก็บมาก็ส่งเขา เขาก็ไปส่งโรงงานต่อ
เออ
เขาไปส่งโรงงานราคาเท่าไหร่แม่
เก้าพัน
โลละเก้าพัน
ซื้ออยู่นี่โลละแปด
แปดพัน โรงงานเขาเอาไปเฮ็ดหยังบัดนี้แม่
เขาเขาอบอบอบแห้งไปตรง
เออ อบแห้งแล้วก็เอาไปทาง
เขามีเครื่องอบบ่แม่
แม่
เขามีโรงงานเด้
โรงงานใหญ่ได้
คันเฮาตากแห้งเด้แม่ เพิ่นซื้ออยู่บ่
ตากแห้งก็มีคนซื้อโลละสี่สิบห้าพัน
ถ้าตากแห้งแล้วกิโลหนึ่งจะอยู่ที่สี่สิบห้าพัน สี่สิบห้าพันก็เกือบเกือบร้อยประมาณเจ็ดสิบกว่าบาท แต่ถ้าเป็นชาดิบๆกิโลละแปดพัน แปดพันก็ประมาณสิบกว่าบาท ตากแห้งนี่ใช้เวลานานบ่แม่
บ่นาน ถ้ามีแดดหนึ่งวันก็แห้ง ตากแห้งหันเอาคุ้มกว่า
เฮาคือบ่เลือกตั้งแห้งเพราะว่ามัน มันยากไปนี่บ่
ได้มาตร
ถ้าเราทำเป็นแห้งไปโรงงานเขาจะไม่รับซื้อ
ได้มาตรฐาน
ราคาสูงไหมราคาสูงแต่โรงงานไม่รับซื้อ
สูง
เหตุผลก็คือเขาบอกว่า คุณทำไม่ไม่มาตรฐานไม่มีมาตรฐาน
มาตรฐาน
อ่าที่เขาไม่รับซื้อจากเรา แต่ถ้าเขาจะรับซื้อก็นู่นจนเขาไม่มีชา จนเขาแบบขาดแคลนชา โอ้โหได้กา เปลี่ยนตอนนั้นเนอะเฮ้ย แต่ไม่เป็นไร อันนี้ก็ได้อยู่มั้ง พอคิดว่ามือนี้สิเก็บได้จักโลพอ สี่ชั่วโมงในกะว่าสิได้จักโลพอฮะ
ไวสุดสิบโล เก็บสามชั่วโมงสี่ชั่วโมง ใช้เวลาสามสามถึงสี่ชั่วโมงได้
อ๋อ
ประมาณสิบสิบโล
โอเคเดี๋ยวยังไงตอนท้ายคลิปแล้วเราค่อยมาสรุปให้ทุกคนฟังนะครับว่าเก็บกี่ชั่วโมงเราได้กี่กิโล ต่อคนเราจะได้กี่กิโลนะครับ <laughs> โอเคค่อยว่ากันครับคุณไปลุยกัน